สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคคุณทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nan banna meang phetch จ้า วันนี้วันที่22จ้า วันจันทร์ที่22กุมภาพันธ์2564วันนี้มาใน ความรู้เรื่องการทำวัคซีนให้วัวนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก นะ สำหรับ ท่านผู้ชมที่คิดเลี้ยงวัวขุนแล้วก็ ต้องการความรู้เกี่ยวกับวัคซีน อันนี้เป็นขอกคนบ้านๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะ จากประสบการณ์ของเราที่ได้รับรู้กับเกี่ยวกับ คนที่เขาเลี้ยงวัวเก่งๆเราก็ไปหาความรู้จากเขา เขาก็ จะเล่าให้เราฟังว่าการทำวัคซีนน่ะมันจำเป็นมาก เวลานำวัวซากวัวคุณเนี่ยเข้าคอกก็ต้องทำยาทำวัคซีนฉีดยาบำรุง ถ่ายพยาธิ วัคซีนต่างๆที่ คุณหมอวัวเขา ฉีดน่ะ นะ จำเป็นต้องฉีดนะ เขาบอกว่า พอเรา ตอนที่มันยังไม่อ้วนเนี่ยถ้าเกิด มันเป็นโรคเป็นไร จากประสบการณ์นะ ทำวัคซีนปั๊บแล้วมันก็จะเจ็บพวกกีบ อะไรแบบเนี้ยโรคมันจะออกมาตอนที่ว่า ยังไม่ได้คุณนะ และสำหรับคนที่ไม่ได้ทำยามันก็จะไปออกช่วงตอนที่ วัวเราอ้วนแล้วคุณได้หลายเดือนแล้ว 3-4 เดือนเนี่ยทีเนี้ยมันจะ ลายแรงมันจะลายแรงกว่าตอนที่เรายังไม่คุณนะ ได้ความรู้อันนี้มาจากเพื่อนบ้านเรานะ ก็จะเล่าให้เราฟังว่าแบบนั้นน่ะ บางคนบอกว่าไม่ต้องทำหรอกวัคซีนเดี๋ยวมันเป็น มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงที่ว่าวัวเจ็บกีบอะไรนี่แหละวัวมันขุ่นแล้วโตแล้ว ถ้าไปฉีดตอนนั้น มันก็ ถ้ามีโรคระบาดมันก็จะเป็นนะ แล้วทีนี้มันก็ อาการมันจะหนักอะเพราะว่าตัวมันหนักตัวมันอ้วนตัวใหญ่ อาการหนักแหละ เขาเล่าว่า ถึงขนาดมันตายเลยนะถ้าเป็นตอนที่มันอ้วนนะ เขาว่าหมาอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่เคยแบบนั้นน่ะ เคยแต่ว่าซื้อมาได้ 4-5 วันแล้วมัน เป็นโรคคอตีบอะไรนะไม่กินอาหารไม่ได้เลยมันตาย นั่นแหละตัวแรกที่คอกเราคอกเนี่ยที่ว่าตายนะ <coughs> ของเรานี่ตัวที่อ้วนๆเนี่ยมีทั้งหมด9ตัวนะน่าจะมีไอเล่อีกตัวนึงตัวเล็กอยู่ที่กินน้ำอยู่ทางนู้น อันนี้ก็ได้4 เดือน <coughs> 4 เดือนนะ เดี๋ยว4 เดือนกี่วันแล้วเดี๋ยวก็จะนับตั้งแต่วันที่16 ตุลา16อะ17 18 19 20 21 22 4 เดือน 5 วัน มีนก อ๋อนกเขาชวานี่ มาทำรังอยู่บน เห็นไหม ตรงที่ท้ายที่มีไข่สองฟองอะไรที่เราถ่ายให้ดูเลย นี่ไงนกอุบอยู่นี่ไง กำลังอุบฝักไข่ เนี่ยอุบฝักไข่อยู่ เห็นไหม ถ้าเราเดินเข้าไปไกลๆเนี่ยบินพึบไปเลยแหละ อุ้ยบินไปแล้ว บินไปแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูไข่ที่มีกี่ฟอง ว้าวมีสองฟองแน่ ดูดิ ตอนนี้รอบๆนี่เขาก็ทำนากันแล้วนะเนี่ยดูดิ อันนี้คือวัวที่เอามาผูกเล็มหญ้าที่เขายังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เอาน้ำใส่ วัวก็เล็มหญ้าไปเรื่อยๆก่อน ที่ทำนู่นก็นู่นนะไถนาคาดนาแล้วก็หว่านข้าวแล้วก็มีนะ อันนี้ขี้วัวพงนี่ยังโก้ยไม่ได้นะเพราะว่าเราเอาหินใส่เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเราโก้ยไปนะมันจะหนัก มันมีหินปนไปด้วยมันไม่ดีนะ เดี๋ยวต้องถ้าคายวัวคอกนี้แล้วก็ เดี๋ยว จะเทปูนเนี่ย ดันดินตรงเนี้ยออกให้หมดแหละ เพราะว่า เวลาวัวขึ้นกันนะมันจะขึ้นถึงหลังคานู่นเลยอะ เสียหลังคาจะพัง เวลามันขึ้นขี่กันมันทะโมนอะมันขึ้นกันเนี่ยเพราะว่า พื้นที่เราถมว่าเนี่ยไม่ให้มันเป็นโคลนแฉะติดเท้าวัว แล้วมันก็สูงขึ้นมา เดี๋ยวคอกต่อไปเราจะเลือกวัวแบบตัวขาวเนี่ยแต่ว่าสีอื่นก็ได้นะ ให้มันมี ตรงคอแผงตรงคอนั่นน่ะ คอที่มันยันยาน แล้วก็ใต้ท้องยันยานหูสั้น เข่าใหญ่หน้าแกแบบนี้แหละ ทางต่อไปเราจะไปเลือกอย่างเงี้ย เลือกเอาเลย เอาที่มีเข่าหน่อยๆนะ อายุก็ประมาณ2 ขวบ 2 ขวบฟ้ามันเนี่ยอย่าให้เกิน4 ขวบ เท่าไรล่ะ3 ขวบก็ยังได้อยู่2 ขวบฟ้า ถ้า4 ขวบแล้วมันจะเป็นวัวแก่นะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เฮ้ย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  เสียดายไอ้ตัวแดงนี้นางอ่อนอยู่เลยดิ ขุนได้อีกนั้นเนี่ยกินก็เก่งนะตัวแดงน่ะที่ถูกฟิตน่ะ แดงสมนะ เนี่ยตัวเนี้ย ผิวหนังย่นดีอะแต่หน้ามันก็อ่อนๆหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ไอ้นี่ไทยนะวัวไทยไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่หนังเนียนเลย วัวไทยตัวเนี้ย ตัวนี้นะมันจะชอบหุดอัวเนี่ย เขาเป็นโรคกันมันไม่เป็นนะมันออกที่รังเพื่อนแล้วมันเป็นน้อยด้วย วัวไทยมันจะแข็งแรงมันจะ การอยู่อาศัยของเมืองไทยเนี่ยมันจะเหมาะสมกับมันน่ะ ส่วนพวก บามัน พวกชาเล่เนี่ยมันจะเป็นวัวเชื้อสายมาจากเมืองนอก เมืองนอกอากาศจะหนาว เมืองไทยอากาศจะร้อน แห้ง เนี่ยแข็งแรงตัวเนี้ย ไม่ค่อยเจ็บป่วยหรอกแข็งแรงมากชอบขึ้นเพื่อนโอ้โห ต้องโดนอะไรนะ ยาอะไรที่ไม่ให้มันคึกขโมนอะ หมอฉีดไปทิ้งสาขึ้นเลย ไม่ขึ้นเพื่อนอีกต่อไปมันก็ขึ้นบ้างเล็กน้อย เนี่ย ยาอะไรไม่รู้ยาวัคใช่วัคซีนมันหรอกมันยา ทำให้ไม่ทะโมนอะ ไม่ให้ขึ้นกันอะ คลิปนี้ก็10 นาทีกว่าแล้วนะ คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะ พบกันในคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดติดตามกันเยอะๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดแชร์ให้พี่น้องชาวโคขุนญาติพี่น้อง ได้ดูกันนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมมาจนจบคลิปนะ สวัสดีจ้า นี่วัวไทยนะอ้วน แข็งแรง ตัวเล็ก ไม่ถึง400อ่ะว่ากันนะ เขาว่ากันไม่ถึง400นะ ถึงไหม ไม่รู้เหมือนกันต้องรอลุ้นกันต่อไปสวัสดีจ้า2 รอบ